สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เรามาดูในส่วนของการแก้สมการพหุนามดีกรี2ตัวแปรเดียวนะคะ หลังจากที่เราได้รู้ในส่วนของสมบัติของจำนวนจริงไปแล้ว แล้วก็ฝึกเรื่องของการแยกตัวประกอบพหุนามไปแล้ว เรามาดูในส่วนของการแก้สมการพหุนามดีกรี2ตัวแปรเดียวกันนะคะ การแก้สมการมีด้วยกันกี่แบบ เรามาดูรูปแบบแรกกันค่ะ โดยการแยกตัวประกอบ การแยกตัวประกอบอันนี้เป็นการทบทวนของคลิปที่แล้วนะคะ แบบแรกก็คือคล้ายๆการดึงตัวร่วมก็คือการดูว่ามีอะไรที่หารทุกพจน์ได้บ้าง มีอะไรที่หารทุกพจน์ที่มีตัวนี้ได้บ้างนะคะ ในที่นี้สังเกตสามารถหารด้วย x ได้ ครูก็จะคูณด้วย x ส่วน x x ส่วน x ก็คือ1นะคะ ดังนั้นตัว x ด้านหน้าเขียนไว้เหมือนเดิม ส่วนตัวที่อยู่ด้านในค่ะ เอา x ตัวนี้ไปหาร ax กำลังสองหาร x เหลือ ax bx หาร x เหลือ b อันนี้คือการคล้ายๆการดึงตัวร่วมนะคะ ต่อไปอันที่สองเป็นการแยก2วงเล็บโดยมีเงื่อนไขสำหรับกรณีที่ a เท่ากับ1ลูกตัวเลขสัมประสิทธิ์หน้าดีกรีสูงสุดเท่ากับ1เราสามารถแยกออกได้เป็น2วงเล็บพจน์แรกจะเป็น x กับ x โดยเราสามารถพิจารณาพจน์ที่มาคูณอยู่ด้านหลังตรงนี้ก็คือตัวเลข c1 กับ c2 โดยตัวเลขที่เราเอามาใช้ค่ะลูกตัวเลขที่เราเอามาใช้ c1 กับ c2 ถ้าเรานำ c1 กับ c2 คูณกัน จะได้ค่าเท่ากับค่า c ก็คือคูณกันและได้พจน์หลัง บวกกัน c1 เอามาบวกกับ c2 จะต้องมีค่าเท่ากับพจน์กลาง ซึ่งก็คือค่า b นั่นเองค่ะ ในส่วนของอีกตัวหนึ่งค่ะ ax กำลังสองบวก bx บวก c พหุนามตัวนี้กรณีที่หน้า x กำลังสองไม่ใช่1ถ้าหน้า x กำลังสองไม่ใช่1เราสามารถแยกออกได้เป็น a1x กับ a2x a1x กับ a2x มาจากไหน a1 คูณกับ a2 จะต้องมีค่าเท่ากับค่าพจน์ a หน้าคูณหน้าได้หน้า พจน์หลังก็จะเป็น c1 กับ c 2 c 1กับ c 2คูณกัน c 1คูณ c 2จะมีค่าเท่ากับค่า c ก็คือหลังคูณหลังได้พจน์หลัง ในส่วนของพจน์กลางค่ะ ค่า c 1 c 2ควรวางตำแหน่งไหนหรือใช้ชุดตัวเลขตัวใด เครื่องหมายควรจะเป็นอะไรเกิดจากการเช็คพจน์กลาง ซึ่งก็คือไกลคูณไกล บวกกับใกล้คูณใกล้ ไกลคูณไกลบวกใกล้คูณใกล้ได้พจน์กลางนะคะ ไกล ไกล บวกกับใกล้ใกล้ ได้กลางกลางในที่นี้ของเราก็คือพจน์ b นั่นเองนะคะอ่ะทีนี้ไปดูเรื่องของโจทย์บ้าง หาคำตอบของสมการที่เป็น x กำลังสองลบ 2x เท่ากับ 0 สังเกตพจน์นี้ครูสามารถหารตลอดด้วย x ได้ ก็คือ เอา x ไปไว้ข้างหน้า พอหาร x x กำลังสองหารด้วย x เหลือ x 2x หารด้วย x ก็คือลบ2อันนี้คือบริเวณด้านหน้าเท่ากับ 0 สมการคือเท่ากับ 0 นั่นหมายความว่าการที่ x คูณอยู่กับ x ลบ2เท่ากับ 0 แสดงว่ามีวงเล็บใดวงเล็บหนึ่งต้องเป็น 0 เพราะการที่จะคูณแล้วได้ 0 ต้องมีตัวใดตัวหนึ่งเป็น 0 ถ้าวงเล็บแรกเป็น 0 ถ้าวงเล็บแรกเป็น 0 x ก็จะมีค่าเท่ากับ 0 ถ้าวงเล็บที่ 2 เป็น 0 ถ้า x ลบ2เท่ากับ 0 แสดงว่า x มีค่าเท่ากับ 2อันนี้คือการแก้สมการพหุนาม มาดูในแบบที่ 2 ค่ะ x กำลังสองบวก 3x บวก 2 อันนี้กรณีที่ a เป็น 1 ครูจะใช้วิธีการแยก 2 วงเล็บนะคะ แยกออกเป็น 2 วงเล็บ การจะแยก 2 วงเล็บนี้ต้องเช็คก่อนนะคะ แยกเป็น 2 วงเล็บ x กำลังสองก็แยกได้เป็น x กับ x 2 ค่ะ อะไรคูณกันแล้วได้ 2 รวมกันแล้วได้ 3 ก็คือ 2 กับ 1 วงเล็บเป็นบวกทั้ง 2 วงเล็บ เพราะว่าพจน์กลางเป็นบวกนะคะ x บวก 2 x บวก 1 เท่ากับ 0 2 วงเล็บคูณกัน แสดงว่ามีวงเล็บใดวงเล็บหนึ่งเท่ากับ 0 ถ้าวงเล็บแรกเท่ากับ 0 ถ้าวงเล็บแรกเท่ากับ 0 x ก็จะมีค่าเท่ากับอะไรบวกกับ 2 แล้วได้ 0 ก็คือลบ 2 ถ้าวงเล็บที่ 2 เท่ากับ 0 อะไรบวกกับ 1 แล้วได้ 0 ก็คือลบ 1 ต่อไปกรณีแยกแบบ a ไม่เป็น 1 บ้าง 4x กำลังสองลบ 7x บวก 3 เท่ากับ 0 แยกออกเป็น 2 วงเล็บ 4 ก่อนนะคะ 4 ก็แยกได้เป็น 4x กับ x 3 ก็แยกได้เป็น 3 กับ 1 เช็คพจน์กลางก่อนนะคะ ถึงจะรู้ว่าใช่หรือไม่ใช่ 4x คูณกับ 1 ได้ 4x 3 คูณกับ x ได้ 3x รวมกันแล้วได้ 7 ถูกต้อง แต่พจน์กลางต้องการลบ 7 ดังนั้นเครื่องหมายที่ใส่ก็จะเป็นลบกับลบ ลบ 3 รวมกับลบ 4 ได้ลบ 7นั่นหมายความว่า 2 วงเล็บคูณกันเท่ากับ 0 ต้องมีวงเล็บใดวงเล็บ 1 เป็น 0 ถ้าวงเล็บแรกเป็น 0 ลูก ถ้า 4x ลบ 3 เท่ากับ 0 4x ก็จะมีค่าเท่ากับกำจัดลบ 3 กลายเป็นบวก 3 x เดียวก็จะมีค่าเท่ากับเศษ 3 ส่วน 4 วงเล็บแรก x คือเศษ 3 ส่วน 4 วงเล็บที่ 2 ค่ะ x ลบ 1 เท่ากับ 0 อะไรลบ 1 ได้ 0 ก็คือ 1 นั่นเอง อันนี้สังเกตนะ กรณีที่มันเป็นมีตัวเลขหน้า x อยู่อะค่ะ ตัวเลขที่อยู่หน้า x จะกลายมาเป็นพจน์ตัวหารทันทีเลยนะคะ มาดูอีกสักข้อหนึ่งค่ะ 6x กำลังสองบวก 13x บวก 5 6x แยกได้เป็น 6 คูณกับ 1 5 แยกได้เป็น 5 กับ 1 เช็คพจน์กลางก่อนนะคะ ไกลคูณไกลได้ 6x ใกล้คูณใกล้ได้ 5x 6 กับ 5 ไม่ได้ 13 ถ้าครูกำสลับ 5 มาไว้ตำแหน่งนี้ สลับ 5 กับ 1 นะคะ สลับ 5 กับ 1 เอา 1 มาไว้หน้า 5 ไว้หลัง 6 5 30 กับ 1 ไม่ได้ 13 แสดงว่าคู่นี้ไม่ได้แล้ว ไม่ว่าจะสลับตัวหลังไปทิศทางไหนก็ไม่ได้ มาเปลี่ยนตัวหน้าลูกจาก 6 เป็น6คูณ1เปลี่ยนเป็น3คูณ2แทน ลองเปลี่ยนเป็น3คูณ2นะคะ 3x คูณกับ 2x ลองเช็คไกลคูณไกลบวกใกล้คูณใกล้อีกรอบหนึ่ง 3x คูณ5ได้ 15x 2x คูณกับ1ได้ 2x บวกกันได้ 13ไหม ไม่นะคะ อันนี้ก็ไม่นะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวสลับตำแหน่งอีกรอบนึงค่ะ เอา 5 มาไว้หน้า เอา 1 ไปไว้ด้านหลังนะคะ 5 มาไว้หน้า 1 ไปไว้หลัง 5 กับ 1 เช็คพจน์กลางค่ะ ไกลคูณไกลได้ 3x ใกล้คูณใกล้ 10x 3 บวกกับ 10 เป็น 13x แสดงว่าตัวนี้ใช้ได้พจน์กลางเป็นบวก 13 ตรงนี้ก็ต้องเป็นบวกทั้งสองข้าง มีค่าเท่ากับ 0 นั่นหมายความว่าตอนนี้เราแยกเป็น2วงเล็บแล้ว อยู่ในรูปของการคูณกันเท่ากับ 0 แสดงว่ามีวงเล็บใดวงเล็บหนึ่งเท่ากับ 0 ถ้าวงเล็บแรกเป็น 0 3x บวก 5 เท่ากับ 0 3x ก็มีค่าเท่ากับลบ5 x เดียวก็จะมีค่าเท่ากับลบ5ส่วน3วงเล็บแรก x มีค่าเท่ากับลบเศษ5ส่วน3วงเล็บที่2ค่ะ วงเล็บที่2 2x บวก1เท่ากับ0ถ้าวงเล็บที่2คือ 2x บวก1เท่ากับ0เราก็จะได้เป็น 2x เท่ากับลบ1 x เดียวก็เท่ากับลบเศษ1ส่วน2นี่คือคำตอบที่2ค่ะ ลบเศษ1ส่วน2การแก้สมการในรูปแบบนี้คือถ้าเราแยกอยู่ในรูปของการคูณได้ ให้แยกให้อยู่ในรูปของการคูณ แล้วจับตัวคูณแต่ละตัวเท่ากับ0เพื่อหาค่าตัวแปร x พหุนามดีกรี2เราจะแยกออกได้เป็น2วงเล็บ ส่วนใหญ่เราจะมีคำตอบคือ2คำตอบด้วยกันนะคะ แล้วถ้าสมมุติมันแยกไม่ได้ล่ะ ถ้าสมมุติมันแยก2วงเล็บไม่ได้ เพราะทุกข้อไม่ได้หมายความว่าแยกได้ตลอดนะคะ ถ้าแยกไม่ได้เราจำเป็นจะต้องใช้สูตร เดี๋ยวครูจะให้เราดูที่มาของสูตรที่เราเคยใช้เคยจำกันนะคะ จากรูป ax กำลังสองบวก bx บวก c เท่ากับ0ครูจะใช้วิธีการจัดรูปให้เป็นกำลังสองสมบูรณ์กำลังสองสมบูรณ์คืออะไรจำเรื่องของการแจกแจงได้นะคะ ถ้าอยู่ในรูปของ x บวก y ทั้งหมดยกกำลังสองจะได้เป็นหน้ากำลังสองบวก2หน้าหลังบวกหลังกำลังสองดังนั้นสำหรับข้อนี้ค่ะสำหรับข้อนี้นะ ครูจะดึงตัว a ออกไปก่อนนะคะ ดึง a ออกไป พอดึง a ออกไปกลายเป็น x กำลังสองบวกการที่เราบอกว่าดึงอะไรออกไปแสดงว่าลูกจะต้องเอาตัวนี้มาหารตลอด เพราะเหมือนครูคูณด้วย a ส่วน a นะคะ b x ส่วน a c ส่วน a ตัวนี้ครูขออนุญาตไม่หารนะ ครูขออนุญาตย้ายมาไว้ทางขวาเลยกำจัดมาไว้ทางขวากลายเป็นลบ c คราวนี้มันอยู่ในรูปของหน้ากำลังสองและบวก2หน้าหลังพจน์ตรงนี้เปรียบเสมือน2หน้าหลัง เราจะต้องหาตัวหลังกำลังสองมาเพิ่มเพื่อให้เป็นกำลังสองสมบูรณ์พจน์นี้ก็จะเขียนได้เป็น หน้ากำลังสองบวก2พจน์ตรงนี้นะคะบวก2หน้าคือ x หลังคืออะไรถึงจะได้เป็น b ส่วน a ก็คือ b ส่วน 2a แสดงว่าหลังคือ b ส่วน 2a ดังนั้นครูบวกหลังกำลังสองค่ะ b ส่วน 2a ทั้งหมดกำลังสอง บวกเข้าไป สีแดงนี่คือในโจทย์มันไม่ได้มีนะคะครูบวกเพิ่มเข้าไปตัวนี้ต้องคูณอยู่กับ a อยู่ด้วยดังนั้นครูก็ต้องมาบวกเพิ่มฝั่งนี้ด้วยบวกด้วย a คูณกับ b ส่วน 2a กำลังสองลูก a ตัวนี้มาจากถ้าเราเอา a กระจายเข้าไปเพราะพจน์นี้เราไม่ได้มีอยู่ในโจทย์ครูบวกเพิ่มเข้าไปดังนั้นถ้าจะบวกเพิ่มได้ต้องบวกทั้งสองข้างของสมการ พอบวกเข้าไปแล้วจะได้ว่า ทางซ้ายนะคะ a พหุนามกำลังสองแล้วนะคะกลายเป็นหน้าบวกหลังหลังคือ b ส่วน 2a กำลังสอง หน้ากำลังสองบวก2หน้าหลังบวกหลังกำลังสองคือหน้าบวกหลังทั้งหมดยกกำลังสองตรงนี้นะคะอันนี้ก็เป็นหน้าบวกหลังทั้งหมดกำลังสองส่วนทางขวาค่ะก็จะกลายเป็นลบ c บวกกับ ตัวนี้นะ a b ส่วน 2a ทั้งหมดยกกำลังสองก็กลายเป็น b กำลังสองส่วน 4a กำลังสอง นี่นะยกกำลังสองอยู่ ทีนี้ถ้าครูต้องการหาค่า x ลูก x อยู่นี่นะถ้าครูต้องการหาค่า x ขอกำจัด a ก่อน a ตัวหน้านี้นะคะโดยการหาร a ทั้งสองข้าง ครูจะทำโดยการหาร a ทั้งสองข้าง หารด้วย a ทั้งสองข้าง พอหารด้วย a ทางซ้ายกลายเป็น x บวก b ส่วน 2a ทั้งหมดกำลังสอง ทางขวาได้กลายเป็นลบ c บวก ลบ c ลบ c ตรงนี้ส่วน a นะคะเขียนแยกให้ก็ได้ลบ c ส่วน a บวกกับ a กับ a พจน์นี้ตัดกันเหลือ b กำลังสองส่วนด้วย 4a กำลังสอง ขั้นต่อไปลูก อย่าย้ายไปทางซ้ายนิดนึงนะคะณตอนนี้ค่ะ ถ้าครูจะเอาทางขวาให้มันบวกลบกันได้ จะต้องทำให้ส่วนมันเท่ากัน ถูกต้องไหมทำส่วนทางขวาให้เท่ากันลูกก็จะได้เป็น ทางซ้ายเหมือนเดิมก่อนนะคะ ทางซ้ายก็คือ x บวกด้วย b ส่วน 2a ทั้งหมดกำลัง 2 เท่ากับ ตรงนี้มี a และขาดอีก 4a เพราะฉะนั้นพจน์แรกนี้นะคะครูจะคูณด้วย 4a ส่วน 4a เพื่อให้ด้านล่างลูกเป็น 4a กำลังสองเหมือนกับฝั่งนี้ ด้านบนก็จะกลายเป็นลบ 4ac ลบ 4ac บวกกับ b กำลังสองทั้งหมดส่วนด้วย 4a กำลังสองส่วนเท่ากันแล้วนะคะสามารถเขียนรวมเป็นอันเดียวได้ ขั้นต่อไปกำจัดกำลังสองค่ะกำจัดกำลังสองโดยการใส่ราก ซึ่งการใส่รากจะต้องใส่ทั้งค่าบวกและค่าลบ จะได้เป็น x บวก b ส่วน 2a จะมีค่าเท่ากับบวกลบ square root ลบ 4ac บวก b กำลังสองกับ b กำลังสองลบ 4ac คืออันเดียวกันนะคะ แค่สลับตำแหน่ง ส่วนด้วย 4a กำลังสองลูก ถอดรากตัวนี้ ได้เป็น ด้านบนถอดไม่ได้ ก็เป็น b กำลังสองลบ 4ac เหมือนเดิม ส่วนด้านล่างค่ะ ด้านล่างครูไม่ใส่เครื่องหมายรากแล้วนะคะ ลดไปแค่ด้านบน ถอดรากของ 4 ก็คือ 2 รากที่ 2 ของ a กำลังสองก็คือ a ยังคงใช้พจน์เดิมอยู่นะคะ เท่ากับ x บวก b ส่วน 2a ต้องการค่า x เดียวค่ะ x เดียว x ก็จะมีค่าเท่ากับ b ส่วน 2a เป็นบวกอยู่ย้ายไปลบค่ะ กลายเป็นลบ b ส่วน 2a บวกลบกับของเดิมที่มีอยู่ square root b กำลังสองลบ 4ac ส่วนด้วย 2a สังเกตส่วน 2a 2a เหมือนกันสามารถเขียนรวมเป็นตัวเดียวกันได้นะคะ เพราะฉะนั้นสูตรนี้จริงๆก็จะกลายเป็น ลบ b บวกลบ square root b กำลังสองลบ 4ac ส่วน 2a ค่ะ อันนี้คือสูตรที่เราเคยจำได้นั่นแหละ อันนี้ครูทำให้ดูที่มานะคะ ว่ามันมาจากไหน มันมาจากการจัดรูปให้เป็นกำลังสองสมบูรณ์ค่ะ จาก ax กำลังสองบวก bx บวก c เท่ากับ 0 สามารถหาค่า x โดยใช้สูตรนี้ก็คือลบ b บวกลบ square root b กำลังสองลบ 4ac ส่วน 2a นะคะโอเค ทีนี้เรามาดูโจทย์ที่เราจะใช้สูตรนี้กันบ้าง ข้อแรกจงหาคำตอบของ x กำลังสองลบ 2x เท่ากับ 0 ถ้าเราจำครั้งที่แล้วได้เนาะ ถ้าเราแยก2วงเล็บได้ ให้ใช้การแยกก่อน ให้ใช้การแยกก่อน ครูจะแยก2วงเล็บตัวนี้ก่อนนะคะ x กำลังสองลบ 2x สามารถใช้การหารด้วย x ตลอด x คูณอยู่กับ x กำลังสองลบ 2x ครูหารด้วย x x กับ x ตัวนี้คือคูณเพิ่มเข้ามานะคะ เพื่อให้เหมือนการดึงตัวร่วมอะลูก ยังคงเท่ากับ 0 พอดึงออกไปได้กลายเป็น x คูณกับ x ลบ 2 เพราะว่าพจน์ x ตัดกันตรงนี้แล้วนะคะ เท่ากับ 0 แสดงว่า x ของเราที่ได้ก็มีค่าเท่ากับ 0 และ 2 อันนี้คือสิ่งที่เราเรียนมาแล้วเมื่อกี้ ดังนั้นเรามาใช้สูตรกันดูค่ะ เพราะสูตรเมื่อกี้ใช้ได้สำหรับโจทย์ทุกโจทย์ที่เป็นพหุนามดีกรี2 จากสูตรเมื่อกี้เราต้องรู้ค่า a b และก็ c ค่ะ ตรงนี้คือ a b และ c คือค่าคงที่แสดงว่า c ของเขาคือ 0 ถ้าเราต้องการหาค่า x ลูกครูจะมาแทนค่า x เท่ากับย้อนกลับนะคะ ลบ b บวกลบ square root b กำลังสองลบ 4ac ส่วน 2a ลบ b นี่คือ a b นะคะ ลบ b b คือลบ2บวกลบ square root b กำลังสองลบ 4 a คือ 1 c คือ 0 นะคะ เพราะว่าไม่มีพจน์ค่าคงที่อยู่ c คือ 0 ทั้งหมดนี้ส่วนด้วย 2a คือ 1 หลังจากนั้นคือการคิดเลขแล้วล่ะค่ะ ลบกับลบ2กลายเป็น 2 บวกลบ square root ลบ2กำลังสองเป็น 4 4ลบ0ก็คือ root 4 ทั้งหมดส่วนด้วย 2 ค่ะ หรือกลายเป็น 2 บวกลบ 2 ส่วน 2 คำตอบที่ได้ค่ะ ถ้า 2 บวก 2 ได้ 4 4 หาร 2 คือ 2 ถ้า 2 ลบ 2 คำว่าบวกลบคือคิด 2 ครั้งนะคะ 2 ลบ 2 กลายเป็น 0 0 หาร 2 คือ 0 เห็นไหมคะว่าการใช้วิธีก่อนหน้ากับใช้สูตรตัวนี้ เหมือนกันเลยคำตอบที่ได้จะเหมือนกันนะคะ มาดูข้อที่ 2 ลูก หาแบบใช้สูตรนะคะ A อยู่นี่ B แล้วก็ C เหมือนกันใช้แทนค่าลงไปในสูตร x ก็จะมีค่าเท่ากับลบ b b ของเราคือเลข 3 บวกลบ square root b กำลังสองลบ 4a c คือเลข 2 นะคะสำหรับข้อนี้ c คือเลข 2 ทั้งหมดนี้ส่วนด้วย 2a a คือ 1 มาดูกันค่ะลบ 3 บวกลบ square root 3กำลังสองคือ 9 ลบ 4 ac 4 1 4 4 2 8 9ลบ8ส่วน 2 ก็จะได้เป็นลบ3บวกลบ1 9ลบ8เหลือ 1 1ถอด square root ก็เป็น 1 นะคะ ส่วน 2 บวก 1 ครั้งลบ 1 ครั้งค่ะลบ3บวก1ได้ลบ2ลบ2หาร2ได้ลบ1ลบ3ลบ1ลบ3ลบ1ได้ลบ4ลบ4หาร2ก็คือลบ2อันนี้คือได้จากการใช้สูตรลองมาดูแบบการใช้ความรู้ก่อนหน้าก็คือแยกเป็น2วงเล็บนะคะ x กำลัง2บวก 3x บวก2 x x เท่ากับ0อะไรคูณกันแล้วได้2บวกกันแล้วได้3ก็คือ2กับ1โค้ดกลางต้องการบวก3ตรงนี้เลยเป็นเครื่องหมายบวก แยกเป็น2วงเล็บได้แสดงว่าวงเล็บใดวงเล็บหนึ่งต้องเป็น0ถ้าวงเล็บแรกเป็น0 x ก็คือลบ2วงเล็บที่2เป็น0 x ก็คือลบ1วิธีนี้ดูง่ายกว่าถ้าเราแยกได้ แต่บางข้อเราไม่มีทางเลือกเพราะมันไม่สามารถแยก2วงเล็บนี้ได้จำเป็นจะต้องใช้สูตรตัวนี้เป็นตัวช่วยนะคะอันนี้คือการแก้สมการพหุนามดีกรี2ค่ะลูกโอเคสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวเจอกันอีกครั้งในคลิปถัดไปค่ะสวัสดีค่ะ